จริงๆนะใบเราบอกว่าอะไรก็ตามแต่นงวันนี้มันมีชื่อคือคือมันมีชื่อนุ่นมันเป็นเรื่องที่กระทบกับเรามาตลอดเราก็ปล่อยผ่านนะเป็นชื่อนุ่นนะนะเราปล่อยผ่านเพราะเราเพราะเราดูคนเราดูจากการกระทําทอยู่แล้วแต่ทีเนี้ยนะวันเนี้ยมันมีชื่อนุเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยเราบอกว่ามันไม่ใช่มันไม่มันไม่ถูกต้องคือเราก็ อยู่ของเราเฉยๆอะ่ะเราก็อยู่ของเราเฉยๆอยู่กันแบบปกติแต่ทีเนี้ยมันมันเป็นเรื่องที่แบบว่าฮะมีเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอวะแบบนะ่ะเฮ้ยมีเรื่องแบบนี้ได้ด้วยเหรอวะแล้วมันเป็นเรื่องที่แบบเป็นเรื่องที่ส่วนตัวแล้วก็ ก็เป็นเรื่องที่ไม่มันไม่มีทางเกิดขึ้นแน่นอนแต่เอาไปพูดกันเอามาบอกกันเอามาพูดกันแบบสนุกป,ปากว่าแบบอะไรแบบเนี้ยแล้วคนตัดเอาไปบอกหนูไปผิดๆนะไว้มาเจอกันหน่อยคืออย่างนี้นะ ไม่ได้เลยสาหรับตัวนู้นนั่นรับไม่ได้เลยอ่ะรับไม่ได้เลยกับคานี้แล้วแล้วมันแบบมันแรงมันรุนแรงมันรุนแรงสําหรับตัวนูนมันรุนแรงสําหรับตัวตัวตัวศิลปินคนอื่นมันรุนแรง คอนเทนต์ก็ดังได้อันนี้ไม่ใช่คอนเทนต์ไม่ใช่ดราม่านะคะจะพิมพ์อะไรนะมีสติหน่อยนิดนึงอย่าลืมสติไว้ที่บ้านไม่จําเป็นเลยคําว่าดราม่ากับคอนเทนต์มันไม่ไสนุกไม่ใช่อย่างที่ศิลปินคุณเคยทํานะครับคนอย่างนุ่นไม่มีคอนเทนต์แล้วก็ไม่มีไม่มีวิ่งเข้าหาดราม่าไม่มีวิ่งเข้าหาคอนเทนต์แน่นอน อย่ามาแบบว่าบอกว่าโอ้ต้องมีดราม่าอีกแล้วเพื่อที่ดูในนั่นไม่จําเป็นนะคะทุกวันนี้ก็ไม่หวาดไม่ไหวอยู่แล้วจบเนาะทุกวันนี้ก็โอเคจ้าคือตอนเนี้ไขม่มมกตอนเนี้ยท่องเพลงด้วยไงพอใกล้ถึงคอนเสิร์ตแล้วขอบคุณครับขอบคุณนะคะพี่บั๊ จะชอบดรามาไม่มีใครชอบดราม่าหรอกจะชื่นชมใครก็ไปชื่นชมอย่ามาแบบว่าคิดว่าจะต้องมานั่งพูดดรามา่านั่งพูดคอนเทนต์ไม่จําเป็นนะทุกวันนี้ก็ อยู่แล้วละใบเรามองอยู่แล้วนะว่าคนเราจะทะเลาะกันนะ่ะทะเลาะกันเลยทะเลาะกันได้นุ่นบอกหมดว่าล้องใจคุยกันเลยล้องล้องใจล้องใจคุยกันเลยเคลียร์กันเลยแต่ไม่ใช่ว่าแบบพอออกพอออกแบบว่าพอออกสาธารณะปุ๊บมีชื่อ มีชื่อศิลปินอยู่ในนั้นด้วยทั้งนั้นที่ มันเคยเกิดขึ้นแล้วแล้วนุ่นก็แล้วนุ่กนก็นั่นแล้นุ่นก็คืออะแต่นี่พอมันออกสู่าสาธารณะปุ๊บคือนหนึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าตัวเราคือสาธารณะตัวศิลปินคือสาธารณะทีนี้ มันจะออกสู่สาธารณะจริงๆทุกอย่างมันต้องมีต้องมีแบบว่าต้องมีกรอบไปให้ตัวเองด้วยใช่ค่ะสงสารนู้นะบอกตรงๆมันก็ไม่รู้เรื่องอะ่ะแล้วแล้วก็มีมีน้ำตาไหลยอยู่เสียใจเพราะเขามองว่า ไม่เคยทําอะไรให้นุ่นไงไม่เคยทําอะไรกับนุ่นไม่เคยทําเรื่องไม่ดีกับนุ่นเขาก็ตรงไปตรงมาตัวนูเองก็ตรงไปตรงมากับนุ่นมาเสมอแต่ทำไมไม่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอะไรแบบเนี้ยน,นังก็นังก็เสียใจใช่ค่ะนังก็เสียใจนะนังก็บอกว่าแต่ก็ไม่ได้บอกนะ้าเราว่าเดี๋ยวนุ่นจะไลฟ์สดนะอะไรเงี้ยคือไม่ได้บอกไม่ได้พูดก็ แต่ก็ตั้งใจว่ายังไงก็ต้องมาพูดเพราะว่าเรื่องนี้นางได้รับผลกระทบดยไม่เห็นนะคะอันนี้ยืนยันโดยนุ่นนะครับว่าไม่รู้ว่าใครจะเอาไปพูดนะครับ ไม่รู้ว่าใครจะเอาไปพูดต่อกับใครว่านุทําแบบนี้กับนุ่นนุทําไม่ดีกับนุ่นอยู่กําลังจับนุอยู่ไม่ต้องมาจับอะไรนุครับนุไม่ได้ทําอะไรอันนี้ยืนยันจากตัวนุ่นนะไม่มีเรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นแน่นอนค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องหยุดนะต้องต้องต้องหยุดนะว่า อย่าพูดอะไรที่มันมั่วซั่วอย่าพูดอะไรที่มันส่งเดทอย่าส่งอะไรกันแบบส่งเดทนะครับอันนี้ยืนยันจากตัวนุ่นนะเพราะว่าป่องตรงก็สงสารเพราะว่าไม่เกี่ยวกันเลยมันไม่มันไม่เกี่ยวกันเลยมันไม่มีเรื่องแบบนี้เลยมันไม่ใช่เลยแล้วก็อีกอย่างอะไรที่เรายังมองว่ามันเป็นเรื่องที่ส่วนตัว ครับยังไม่ได้ยังไม่ได้ออกสู่สาธารณะนะครับก็อย่าละลาบละลวงกันนะอย่าละลาบละลวงกันนี้ดีกว่าคุณน,นะคะขอบคุณนะคะ มันอยู่ในการแบบส่งต่อกันไปคนนี้พูดให้ฟังแล้วคนนี้ก็เอามาบอกคนนี้มันเป็นแบบนี้ครับแล้วคนนี้ก็ก,ก็แบบว่า,า,าไม่โอเคกันอยู่แล้วอะไรประมาณนี้ก็เลยมันก็เลยเกิดเป็นเรื่องแล้วก็เกิดกลั่นออกมาเป็นเป็นแบบนั้นนะคะแปลงสัง่นกันไปเรื่อย ว่าแหละพี่โอ๋ oh, คนไทยอ่ะฟังไม่เกินสองนาทีอ่านหนังสือไม่เกินสบรรทัดนั่นแหละคนไทยทีเนี้ยสิ่งที่เราทำได้ใช่ไหมเราก็คิดว่าทุกๆวันนี้ตัวตัวเราเองตัวศิลปินเองก็ระมัดระวังที่สุดแล้วนะ ขนาดเราอยู่กันอย่างแบบโปร่งใสมากๆพวกหนูก็ยังระมัดระวังกันมากๆระมัดระวังในการใช้ชีวิตในการพูดอะไรออกไปพวกหนูก็ก็ทำดีที่สุดแล้วพูดเป็นชั่วโมงตัดไปที่อยากจะให้มันเป็นช่ใบแล้วเราแบบสงสารหนูไปเลย,ยคือแบบว่าเอาตกใจอยู่เหมือนกันแล้วก็สารนางอะนะนางก็อยู่ของนางเฉยๆอะ เคยทำร้ายหรือทำร้ายนุ่นไม่ว่าจะต่อหน้าหรือลับหลังไม่เคยทุจริตกับนุ่นไม่เคยทรยศกับความรู้สึกนุ่นแน่นอนอันนี้คือการันตีจากตัวหนูนะว่ามันไม่มีการมันไม่มีเรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นแน่นอนค่ะเพราะฉะนั้นก็หยุดส่งหยุดสร้างเลื่อนหยุดสร้างคอนเทนต์ในชีวิตกันได้แล้ว โดนอีกแล้วครับพี่ฮาน่านั่งอยู่ของนังเฉยๆนะันแะเป็นอาจารย์งวันนี้เอียงไปทางพระเอกนิดนึงนะเดบิ๊กอดีครับิ๊กไม่จำเป็นต้องกระแสะคะ่ะเพราะว่าก็ยังอยู่ในกระแสะอยู่ตอนนี้ไม่จำเป็นเนาะ จะเป็นค่ะคมินนี่ไม่จำเป็นค่ะเพอยังอยู่ในกระแสทุกวันนี้ก็ยังก็ยังเลลิเกยอยู่ทุกวันไม่พักเลยเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นนะฮะหยุดส่งอะไรที่มันแบบว่าหยุดหยุดทำอะไรที่มันแบบสร้างปัญหาให้กับสิลคปิน